กลับมาแล้วกลับมาพร้อมจัดหนักจัดเต็มกันอีกแล้วในวันสุดท้ายของเดือนสิงหาคมก็ยังสดชื่นหวานฉ่ำและจำใจกันเหมือนเช่นเคยครับพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับก็สวัสดีพี่ๆ FC ที่น่ารักให้รับฟังรับชมอยู่นะตอนนี้ผลงานเมื่อวานนะครับอาจจะกำไรไม่ได้ถล่มทลายกันขนาดนั้นแต่ผลประกอบการยังไปในทิศทางที่บวกจะบวกน้อยจะบวกมากมันอยู่ที่วันและก็อยู่ที่ทุนเมื่อวานนี้ผลประกอบการโดยภาพรวมแล้วไปในทิศทางที่บวกอาจจะกำไรไม่ได้ถล่มทลายอาจจะกำไรไม่มากแต่ก็ยังอยู่ในทิศทางที่บวกนะครับเมื่อวานนี้หน้าช่องที่วางให้ไปนะครับผมบวกหยวนกันไปนะครับบวกลบคูณหารไม่เสียหายอะไรนะครับผมหวานไปหนึ่งขมปีไปหนึ่งและก็ยกหยวนไปหนึ่งสำหรับหน้าช่องเมื่อวานนี้ที่วางไว้ให้อย่างคู่ที่หอมหวานก็ยังเป็นสูงอินเตอร์มิลานแล้วในหน้าไลฟ์สดเบนก็ให้ไปทางอินเตอร์มิลานด้วยส่วนทางคู่ที่ขมปีเสียดายมากๆอย่างสูงยูเนียนเบอร์ลินแล้วคู่ที่ยกหยวนอย่างสตาร์บูเมื่อวานนี้สตาร์บูบอกได้คำเดียวครับงานจัดๆเลยนำเขาก่อน 1-0 นำโอลิมปิกลียงก่อน 1-0 ก่อนหมดครึ่งแรกโอลิมปิกลียงตีเสมอ 1-1 แล้วเริ่มครึ่งหลังนำลียงก่อน3-1 แล้วมาโดนลียงพลิกกลับมาแซง4-3 โคตรเสียดายในหน้าช่อง3คู่หอมหวาน1ขมปี1ยกหยวน1แล้วนะครับนอกเหนือจากนี้ในหมู่บ้านนะครับ กลับมาแล้วกลับมาแล้วสดชื่นเต็มเครื่องกระเบื้องแตกนะครับเมื่อวานนี้ตัว SVP ทำงานครับผมอย่างสูงอินเตอร์มิลานแล้วในหน้าไลฟ์สดเมื่อวานนี้ที่เบนซ์วางไปให้ชนชั้นสูง2คู่สูงอินเตอร์มิลานและก็สูงลูตันทาวน์ไม่ทำให้ผิดหวังวันนี้วันเสาร์โปรแกรมฟุตบอลค่อนข้างที่จะคับคั่งโปรแกรมฟุตบอลค่อนข้างที่จะเข้มข้นไม่อยากให้พลาดแนวทางดีๆแล้วใครอยากจะประสบความสำเร็จใครอยากจะมีผลประกอบการที่ไปในทิศทางที่บวกเปิดใจแล้วตามเข้ามาครับพี่ๆ FC ทุกท่านวันนี้โปรแกรมฟุตบอลเบนซ์พร้อมที่จะจัดหนักจัดเต็มตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงช่วงเช้าเลยก็ว่าได้อย่ารอช้ารีบตามมาครับพี่ๆ FC ทุกท่านวันนี้พร้อมจัดหนักแล้วเปิดใจแล้วตามเข้ามาคำว่าเปิดใจพี่ๆ FC ทุกท่านจะไม่เสียใจในการเปิดใจมาทำความรู้จักเบนซ์เทพบอลในการเปิดใจที่จะเข้ากลุ่มเบนซ์เทพบอลรวมถึงพี่ๆจะไม่เสียดายที่รู้จักเบนซ์แล้วเข้ากลุ่มกับเบนซ์และที่สำคัญพี่ๆ FC ทุกท่านที่เปิดใจตามเข้ามาจะไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับพี่ๆ FC ทุกท่านฝากไปด้วยครับผมวันนี้วันเสาร์จำสโลแกนเบนซ์ได้ไหม วันเสาร์ห้ามเหงากันโดยเด็ดขาด คัดสรรคิดวิเคราะห์พร้อมจัดหนักจัดเต็มกันให้แบบจุกๆกันเลยทีเดียว ไม่รอช้าครับ วันนี้คัดสรรมาให้แล้ว 3 คู่หน้าช่อง 3 คู่ 3 ลีก ที่น่าเลือกเชียร์แล้วใส่หนักๆเพิ่มเติมมากกว่านี้เหมือนเช่นเคยครับ บ้านเบนเทพบอลยินดีต้อนรับพี่ๆ FC เสมอ คู่แรกวันนี้นะครับคิกออฟไปเลยพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ขอมองไปที่อาร์เซนอลวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางไบรตันแอนด์โฮฟเอาจริงๆก็บอกได้เลยครับว่าวันนี้ด้วยโจทย์ด้วยหน้าสื่อที่อาร์เซนอลเปิดมาแบบนี้ค่อนข้างที่จะเปิดมาสูงปรี๊ดเลยครับ วันนี้อาร์เซนอลในการเล่นในบ้าน ต้องบังคับชนะไบรตันแล้วต้องทำสกอร์ห่างถึง 2 ประตูค่อยจะได้เฮเต็มๆ ด้วยผลงานการออกสตาร์ทของอาร์เซนอลณฤดูกาลนี้นะครับเก็บมาได้ 6 แต้มเต็ม ไม่แตกต่างกับไบรตันเลยครับไบรตันเหมือนกันครับการออกสตาร์ทรวมไปถึงผลงานในการเล่นบอลถ้วยที่ผ่านมา ผลงานกำลังอยู่ในฟอร์มที่แจ่มแมวแวววับ ผลงานกำลังอยู่ในฟอร์มที่ดีใช้ได้ ภาพรวมวันนี้โมเมนตัมต่างๆนะครับอาจจะไหลเอ็นเอียงมาอาร์เซนอลแต่ด้วยโจทย์แต่ด้วยกำแพงอาร์เซนอลวันนี้เปิดมาค่อนข้างที่จะแพงนะครับจริงอยู่ครับว่าดีกรีการที่จะเป็นเต็งในการที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกวันนี้ยกให้กับอาร์เซนอลแต่ไบรตันมีระบบทีมที่ดี มีผลงานและฟอร์มการเล่นที่ใช้ได้ วันนี้ขอเลือกเชียร์ที่ไบรตันถ้าจะแพ้จริงๆ แพ้ไม่เกินโจทย์ที่อาร์เซนอลเปิดมาเชียร์ไบรตันสวยจัดจัด เซิร์ฟและมองกันต่อในฟุตบอลคู่ที่ 2 ที่น่าเชียร์เบนซ์ขอขยับไปที่บุนเดสลีกาเยอรมันคิกออฟเวลา 20:30 น.จะเป็นเจ้าบ้านอย่างแวร์เดอร์ เบรเมนวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเสือเหลืองโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ไม่ต้องคิดหนักไม่ต้องคิดเยอะครับพี่ๆทุกท่านคิดวิเคราะห์มาให้หมดแล้ว ภาพรวมโมเมนตัมวันนี้ถึงจะเป็นนัดที่ 2 ของบุนเดสลีกาเยอรมันก็ตามที แต่ด้วยศักยภาพทีม ถึงทีมโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์จะมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการทีม รวมไปถึงนักเตะตัวหลักๆ แต่เชื่อว่าวันนี้การขึ้นชื่อว่าเป็นเสือเหลืองโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ชื่อชั้นนักเตะ ศักยภาพนักเตะทีเด็ดที่ขาดในการเข้าทำประตู บวกกับโดยรวมภาพโมเมนตัมวันนี้ต้องยกให้กับดอร์ทมุนด์เชียร์ดอร์ทมุนด์ไม่เสียหายครับด้วยผลงานและฟอร์มการเล่นบวกกับ head to head ที่เจอกันเป็นทางดอร์ทมุนด์ที่ดูดีกว่าฤดูกาลก่อนทั้งไปทั้งกลับดอร์ทมุนด์เบียดชนะได้ทั้งหมด ในบ้านดอร์ทมุนด์ดอร์ทมุนด์เบียดชนะแวร์เดอร์ เบรเมน 1-0 ในบ้านแวร์เดอร์ เบรเมนดอร์ทมุนด์บุกไปเบียดชนะมา 2-1 กับผลงานการออกสตาร์ทของแวร์เดอร์ เบรเมนทำได้แค่เสมอกับทางเอาบวกมา 2-2 ซึ่งมันแตกต่างกับโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ที่เปิดบ้านอัดทางแฟรงก์เฟิร์ตไป 2-0 วันนี้ยังเชื่อว่าดอร์ทมุนด์ก็ยังเป็นเต็งหนึ่งในการที่จะลุ้นพื้นที่ลุ้นแชมป์ในการบุนเดสลีกาเยอรมันฤดูกาลนี้ วันนี้ด้วยโจทย์และหน้าเสือเปิดมาแบบนี้เชียร์ดอร์ทมุนด์วันนี้จะบุกมาเบียดชนะทางแวร์เดอร์ เบรเมนได้เป็นอย่างน้อย เป็นฟุตบอลที่คู่ที่ 2 ที่น่าเชียร์การันตีความสดชื่นปิดท้ายฟุตบอลคู่ที่ 3 ที่น่าเชียร์จัดให้แบบไม่เหงาจัดให้เป็นวันเสาร์แบบสวยจัดๆขอให้อย่าไปที่ลาลิก้าสเปนนะครับนัดนี้เป็นนัดที่ 4 แล้วของลาลิก้าสเปนขอหยิบยกคู่ระหว่างบาร์เซโลนาวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรอัล บายาโดลิดนะครับเอาจริงๆคู่นี้ชอบมากๆเลย เบนชอบนี่อีกหนึ่งตัววันเสาร์ที่ชอบมากๆอย่างบาร์เซโลนาวันนี้เล่นในคัมป์นูเล่นในบ้านตัวเองอาจจะเปิดมาแพงหน่อยนะครับกับโจทย์กับหน้าเสือวันนี้แฮนดิแคปมีการปรับไหลขึ้นด้วยกับผลงานของทางบาร์เซโลนาในการออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ตอนนี้เป็นจ่าฝูงของลาลิก้าสเปนเพราะการออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ยังไม่แพ้ใครมาเลยครับเป็นการชนะทั้ง3นัดแล้วด้วยสกอร์เดียวกันทั้งหมดเลยคือ2-1แต่วันนี้โจทย์ของบาร์เซโลนาคือต้องเปิดบ้านชนะด้วยสกอร์ห่าง2ลูกเป็นอย่างต่ำชนะด้วยสกอร์ห่าง2ลูกวันนี้บาร์เซโลนาได้ยิ้มครึ่งเสียงแต่ถ้าอยากเฮเต็มเสียงวันนี้ต้องทะลุถึง2ประตูขึ้นไปเอาจริงๆครับเปิดมาแพงแบบนี้หลายๆท่านอาจจะกลัวแต่เบนชอบครับหน้าบ้านหน้าบอลแฮนดิแคป rate มีการปรับไหลขึ้นแบบนี้ทฤษฎีที่เบนวางไว้ให้ในหน้าไลฟ์สดบาร์เซโลนาดูดีกว่าแถมลงทะเบียนเดนิโอโมได้แล้ววันนี้เจอกับทีมที่ชื่อชั้นเป็นรองแล้วเพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาจากลาลิก้าสเปน2อย่างเรอัล บายาโดลิดแล้วไม่ต้องคิดหนักไม่ต้องคิดเยอะครับบาร์เซโลนาวันนี้สวยจัดๆครับนี่คือ3คู่หน้าช่องชอบก็จัดขัดก็สวนแต่ถ้าชอบด้วยกันจริงๆจะประหยัดกันทำไมสดชื่นเต็มเครื่องกะเบื้องแตกกันแน่ครับไบรตันดอร์ทมุนด์บาร์เซโลนา3ตัว3คู่การันตีความ หวานเจี๊ยบอย่างแน่นอนเพิ่มเติมมากกว่านี้พี่ FC ทุกท่านเปิดใจ แล้วตามเข้ามาครับปัดขวาไปได้เลยใต้รูปโปรไฟล์มีช่องทางเข้าบ้านเบนเทพบอลอยู่เราจะมาประสบความสำเร็จในวันส่งท้ายเดือนสิงหาแล้วก้าวขาไปเดือนกันยาเดือน 9 กันครับวันนี้พร้อมที่จะผลประกอบการไปในทิศทางที่บวก ภาพรวมวันนี้จะอยู่ที่กำไรโคตรแน่นโคตรหนักครับขอให้พี่ FC ทุกท่านดูบอลด้วยความสนุกแล้วไว้เจอกันในไลฟ์สดบวกกับแนวทางที่เบนจะวางไปให้ในหมู่บ้านวันนี้ขอให้เป็นที่วันที่ดีขอให้เป็นวันที่เรามีความสุขสุดๆโชคดีมีชัยโชคชัยมีบัว